สาวเปิดใจหลังคลิปไวรัลยืนรอพ่อที่ป้ายรถเมล์ทุกวันเผยเบื้องหลังเลือกขับรถสายนี้เพื่อเจอหน้าลูกสาววันละไม่กี่นาทีจากเรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะที่ได้โพสต์คลิปเรื่องราวของลูกสาวมายืนรอเอาข้าวให้พ่อที่ป้ายรถเมล์เนื่องจากพ่อขับรถเมล์ไฟฟ้าสาย 504 โดยพ่อเลือกขับสายนี้เพราะตนทำงานแถวนี้จะได้มีโอกาสได้เจอหน้ากันทุกวันอย่างน้อยแค่วันละไม่ถึง1นาทีก็เพียงพอแล้วเพราะลูกอยากซื้อของอร่อยๆมาให้พ่อกินบ่อยๆซึ่งล่าสุดเวลา 13:25 น.วันที่ 26 ตุลาคมคุณจินเจ้าของโพสต์ดังกล่าวได้เปิดใจกับ khaosod ออนไลน์โดยเล่าให้ฟังว่าตนกับพ่อนั้นไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันพ่อประกอบอาชีพเป็นคนขับรถเมล์สาย 504 ตนก็จะรอเอาข้าวไปให้พ่อที่ป้ายรถเมล์ไปเกือบทุกวันที่ตนว่างโดยวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาตนไปยืนรอพ่อที่ป้ายรถเมล์ณเซ็นทรัลเวิลด์ตามปกติก่อนจะถึงป้ายพ่อก็จะโทรบอกตนว่าใกล้ถึงแล้วนะแต่วันนั้นดันมีรถเมล์สาย 504 มาถึง 3 คันตอนคันแรกมาถึงตนก็วิ่งไปคิดว่าเป็นคันที่พ่อขับแต่พอเปิดประตูออกมาปรากฏว่าไม่ใช่พ่อคันที่2ก็ยังไม่ใช่อีกเลยให้น้องสาวช่วยถ่ายคลิปเพื่อส่งให้พ่อดูว่าตนวิ่งขึ้นรถเมล์ผิดถึง2คันเลยโดยวันหนึ่งพ่อของตนจะขับรถเมล์ทั้งหมด3รอบถ้าพ่อมาถึงป้ายรถเมล์ตรงกับช่วงเวลาที่ตนว่างพอดีตนก็จะรีบหาเวลาแวะไปเอาข้าวให้พ่อซึ่งก็แล้วแต่วันว่าจะเป็นรอบเช้าบ่ายหรือเย็นที่ตรงกับเวลาว่างของตนบางวันโดยเฉพาะวันศุกร์ที่รถติดมากก็จะได้เจอกันรอบดึกไปเลยอย่างเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมพ่อก็มาถึงรอบสุดท้ายตอนเที่ยงคืนจังหวะที่ตนจะเอาข้าวไปให้พ่อนั้นตนต้องรอให้ผู้โดยสารขึ้นรถให้เสร็จก่อนจากนั้นตนก็จะรีบวิ่งขึ้นไปยื่นอาหารให้กับพ่อถ้ารถไม่ติดก็จะมีเวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำที่ได้เจอพ่อขึ้นรถเพื่อยื่นอาหารให้พ่อแล้วก็ต้องรีบลงเลยยืนคุยนานไม่ได้เพราะรถต้องรีบออกและเกรงใจผู้โดยสารคนอื่นแต่ถ้ารถติดตนก็จะแอบรู้สึกดีใจนิดนึงว่าอย่างน้อยก็ได้ยืนคุยกับพ่อบ้างแต่พอรถเริ่มจะเคลื่อนตัวตนก็ต้องรีบลงเหมือนกันคุณจินเปิดเผยว่าตนกับพ่อมีโอกาสเจอกันน้อยมากเพราะอาศัยอยู่ในกรุงเทพพ่อทำงานตนเองก็ทำงานตนจึงมองว่าการได้เจอหน้ากันทุกวันแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆตนก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วด้วยการซื้อของกินไปให้พ่อเวลาตนได้กินอะไรอร่อยก็จะนึกถึงพ่ออยากให้พ่อได้กินบ้างเลยซื้อไปฝากบางวันพ่อก็จะโทรมาบอกตนว่าวันนี้อยากกินข้าวอะไรตนก็จะเตรียมที่จะซื้อไปให้ซึ่งตนทำแบบนี้มานานมากแล้วแต่เพิ่งเคยลงคลิปพ่อเองก็ขับรถเมล์สาย 504 มาตั้งแต่ยังเป็นรถคันสีส้มไม่ใช่รถไฟฟ้า ระหว่างนั้นก็มีการเปลี่ยนสลับไปขับสายอื่นที่ผ่านหน้ามาบุญครองบ้างแต่ตอนนี้พ่อกลับมาขับสาย504เหมือนเดิมเพราะว่ารถเมล์สาย504จะผ่านแถวที่ทำงานตนทำให้ตนสามารถแวะออกมาหาพ่อได้นอกจากนี้ตนยังบอกกับพ่อตลอดว่าตนภูมิใจมากๆที่ได้เกิดเป็นลูกของพ่อและภูมิใจที่สุดไม่ว่าพ่อจะทำอาชีพอะไรซึ่งพ่อของตนชอบทำงานขับรถมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก่อนหน้านี้ก็มีเปลี่ยนไปขับรถส่งของบ้างตนนั้นเป็นคนรักพ่อกับแม่มากตนจึงรู้สึกมีความสุขมากแค่ได้เห็นหน้าพ่อเพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็เป็นเหมือนยาใจของตนทั้งนี้อยากบอกถึงคนที่ยังมีพ่อกับแม่อยู่ให้คิดว่าเรานั้นยังโชคดีมากๆแล้วที่ท่านยังอยู่ให้เราดูแลอยากให้ดูแลท่านให้ดีที่สุดตอนที่ท่านยังอยู่ซึ่งคำว่าดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าต้องให้เงินทองมากมายเพียงแค่ดูแลหัวใจท่านทำให้ท่านมีความสุขตนมองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในหน้าที่ของลูกคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายหรือเสียใจภายหลังกับสิ่งที่เราได้ทำลงไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ